ลูกอยากจะออกไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนสิ่งที่เราพูดพลาดไปก่อนเนี่ยอาจจะบอกว่ามันดึกนะลูกไปทำไมไปกับใคร
อืมอืม เออ
ใครมารับใครมาส่งอะไรอย่างนี้เนาะอืม
น่าสนใจขอฟังจากทางบ้านหน่อยถ้าสมมุติว่าเรามีลูกเนี่ยที่เป็นวัยรุ่นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายอ่ะจะอยากไปเที่ยวนอกบ้านจะพูดกับลูกว่าอย่างไรดีพี่อะนึกถึงเทคนิคของ
เออ
I message I message คือการบอกภาษาของเราอะว่าเราเป็นห่วงลูกหรือเรารู้สึกยังไงกับลูกเนาะเช่นในเหตุการณ์นี้พี่ก็อาจจะพูดว่าพ่อเป็นห่วงพ่อไม่อยากให้หนูออกไปตอนกลางคืนแต่หนูอยากใช่ไหมอยากออกไปกลางคืนใช่ไหมเอ๊ะอยากออกไปเนี่ยหนูอยากออกไปทำอะไรนะมันก็ต่อยอดกันไปเลยคืออยากเข้าใจอ่ะเอ๊ะแล้วปกติลูกไม่ได้อยากออกไปกลางคืนเนี่ยวันนี้มันมีความอยากออกไปเอ๊ะเพราะอะไรลูกอยากออกไปนะเพื่อนมีปัญหาหรือเปล่าอยากให้ลูกไปช่วยหรือ
อืม อืม เออ อืม
ลูกอยากไปเที่ยวมันยังไม่เข้าใจก็เลยอยากเข้าใจครับมีคุณแม่บอกตอนกลางคืนอันตรายหนูอย่าไปเลยค่ะก็อาจจะเสริมต่อจากคุณแม่ได้ว่าแม่เป็นห่วงนะกลางคืนมันอันตรายหนูอย่าไปเลยค่ะคือการบอกความรู้สึกของเราเพิ่มไปด้วยอย่างของคุณแม่คุณแม่บอกแล้วว่าผลที่จะตามมาคือยังไงเนาะเช่นมันมีความอันตรายหรืออะไรเพิ่มบอกความรู้สึกว่าเราเป็นห่วงเรากังวลอะไรไปด้วยจะแบบสวยงามมาก
อืม อืม ครับ